สวัสดีจ้าสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวรองพื้นตัวหนึ่งซึ่งตอนนี้กระแสแรงมากออกมาใหม่ๆแรงมากมันก็คือ revlon colorstay whippe ตัวนี้เลย เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้ารองพื้นตัวนี้มันเป็นอย่างไรมีคุณสมบัติอะไรยังไงบ้างมาดูกันเลยสิ่งแรกเรามาดูกันที่คำเคลมเขากันดีกว่าตรงที่ฝาเขาบอกเอาไว้ว่าอ่ามันติดทนนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง twenty-four hours อ่ายี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงหรือเปล่าคือที่ใช้นะคือว่าไม่เคยไม่เคยอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยไม่ล้างหน้าด้วยรองพื้นไม่เคยเท่าที่ใช้มาคือรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราใช้รองพื้นตัวนี้กับการที่เราอยู่ในสถานที่ที่เป็นแอร์ไม่ได้ออกไปเผชิญโรคภัยข้างนอกอะไรเงี้ยคือก็โอเคมีสิทธิ์ที่จะอยู่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงๆแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราใช้ชีวิตที่แบบสมบุกสมบันนิดนึงอย่างไปเจอแดดเจอลมเจอฝนแล้วก็หรืออาจจะทำกิจกรรมที่เหงื่อออกเยอะๆอาจจะมีการหลุดบ้างไหลบ้างตามสภาพหน้าของแต่ละคนเนาะอ่ะโอเคต่อมาเป็นอ่า packaging เนาะ packaging ก็จะเป็นขวด กระปุกแก้วแบบนี้ซึ่งถือว่าไฮโซมากสำหรับเลฟลอนเพราะว่าส่วนมากเรฟลอนจะไม่มีในลักษณะแบบนี้แล้วก็เออดูดีเลยทีเดียวเชียวแต่ว่าหนักมากทนทานมากเขวี้ยงหัวคนตาย <laughs> แล้วก็เปิดออกมานะก็จะมี นี่ ไว้กันชั้นหนึ่งอันนี้เป็นเนื้อ foundation ข้างในควักเอา เรา ได้ความสวยงามจาก packaging แต่ว่าเวลาเราใช้เนี่ยเราก็จะไม่ค่อยอ่ายังไงมันจะไม่ค่อยสะอาดเพราะว่าเราใช้นิ้วบางคนใช้นิ้วไปควักแล้วก็สกปรกเชื้อโรคก็ลงไปอ่ะรองพื้นตัวนี้เป็นรองพื้นที่ medium to full coverage คือได้ทดลองในการทาให้เป็น sheer coverage แล้วแต่คือไม่สามารถไม่สามารถจริงๆตัวนี้คือมันมีความหนาในตัวของมันแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถที่จะปกปิดริ้วรอยได้ดีมากๆอ่ะต่อไปเป็นเรื่องของลักษณะของเนื้อ foundation กันเนาะเนื้อ foundation เนี่ยคือเขาบอกว่ามันจะเป็นเนื้อครีมเวลาเราทาไปแล้วเนี่ยเนื้อครีมมันจะเป็นครีมที่แบบว่าเป็น creamy มากๆคือมันจะแตกต่างจาก foundation ตัวอื่นๆที่ส่วนมากเขาจะเป็นเนื้อ liquid หรือว่าจะเป็นเนื้อ fluid อะไรแบบนี้เนาะมันจะเป็นน้ำเหลวๆอะไรแบบนี้ไหลได้ทาแล้วก็จะไหลได้แต่ตัวนี้มันจะไม่ไหลไม่ขยับไปไหนเลยจะเป็นเนื้อครีมคือนึกภาพแบบวิปครีมอะ feeling ประมาณนั้นนะแต่ว่าข้นกว่าคือเราสามารถทาห้าจุดได้แต่ว่าทิ้งไว้นานแล้วมันจะไม่สวยมันจะแห้งไปนิดนึงอะไรแบบนี้เนาะก็ต้องรีบเกลี่ยหน่อยนึงแล้วก็อีกเรื่องนึงในเรื่องของเนื้อ foundation ของรองพื้นตัวนี้เนาะคนถามกันมากับเราค่อนข้างที่จะเยอะว่ารองพื้นตัวนี้มัน matte ไหมคุมมันดีไหมซึ่งก็จะตอบให้ว่าคือเวลาเกลี่ยมันก็ไม่ได้ matte ทีเดียวไงคือมันมีความเป็นเนื้อครีมอ่ะพอมีความเป็นเนื้อครีมปุ๊บมันจะมีน้ำมันที่ผสมอยู่ในนี้ในตัวเนื้อ foundation เวลาเราเกลี่ยไปปุ๊บโอเคมันอาจจะดู matte แต่มันก็จะมีความเป็น มันๆผสมอยู่ในเนื้อ foundation ตัวนี้อยู่เช่นกันคือพูดง่ายๆว่าเป็นรองพื้นที่เนื้อกึ่ง matte ดีกว่า แล้วการควบคุมความมันนี่คือรู้สึกว่าไม่ควบคุมความมันนะแต่คือเป็นรองพื้นที่ไม่ได้เพิ่มหรือทำให้หน้าของเรามันๆยิ่งขึ้นอ่ะสรุปสั้นๆง่ายๆให้ได้ใจความก็คือเป็นรองพื้นที่เวลาเราทาเราจะได้ลุคกึ่ง matte แล้วก็การควบคุมความมันนั้นก็คือเอ่อไม่ได้ควบคุมความมันแต่ไม่ได้ทำให้หน้าเรามันยิ่งขึ้น แล้วก็วิธีการเกลี่ยรองพื้นตัวนี้ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดที่เราทดลองใช้แล้วนะก็คือการใช้นิ้วมือ เกลี่ยสวยที่สุดหรือว่าใครอาจจะมีพวกที่เป็นฟองน้ำที่ไว้กดรองพื้นอันนั้นก็โอเคเหมือนกันคือถ้าใช้แปรงจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่ามันจะมีความหนาของเนื้อ foundation พอใช้แปรงแล้วรู้สึกว่ามันจะหนาแบบว่าหนาแปลกๆแล้วคือบางคนเกลี่ยถ้าเกลี่ยไม่เนียนจริงมันจะเป็นคราบด้วยเออแล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยในการกดใช้วิธีการกดจะดีที่สุดคือตัวนี้มันจะดีอีกอย่างหนึ่งคือว่ารูขุมขนเนี่ยถ้าสมมติว่าใครที่เป็นรูขุมขนกว้างอย่างเรารูขุมขนกว้างเห็นได้ชัดตัวเนี้ยกลบรูขุมขนได้ค่อนข้างที่จะดีมากเลยทีเดียวเชียวคือบางทีไม่ต้องใช้ primer เลยเพราะว่าเนื้อ foundation ของเขาเนี่ยมันจะมีความหนาและความฟูในตัวของมันอยู่แล้วอ่ะเวลาเราทาไปปุ๊บอย่างเงี้ยคือมันจะช่วยในการเติมเต็มร่องรูขุมขนของเราได้อย่างดีดีมากๆแต่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่รองพื้นตัวนี้ถ้าสมมติว่าเราทาแล้วข้อควรระวังคืออย่าใช้แป้งที่หนาเกินไปในการทาต่อหลังจากรองพื้นคือควรที่จะใช้แป้งฝุ่นในการทาหรือว่าถ้าคุณจะใช้แป้งพับนะแป้งผสมรองพื้นอะไรแบบนี้ก็ควรที่จะใช้แป้งผสมรองพื้นที่มันมีความเบาบางไม่ผสมรองพื้นที่หนักเกินไปเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดคือ ด้วยความที่เนื้อเขามันมีความ creamy เวลาทาไปปุ๊บผิวเราจะมีความ creamy บนใบหน้าของเราอะเนาะบนผิวของเราซึ่งถ้าเรายิ่งเอาอะไรที่มันหนาๆมาโบกทับไปอีกทีนึงมันจะเป็นคราบเลยต้องเลือกแป้งนิดนึงเนาะเลือกแป้งที่บางๆเบาๆหลังจากทาตัวนี้ต่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าใช้กระดาษซับมันแบบฟิล์มกับรองพื้นตัวนี้ในการ touch up หน้าคือมันจะดึงรองพื้นคุณออกมาด้วยเราเป็นคนอื่นเป็นหรือเปล่าเราไม่รู้เราเป็นแล้วคือเละปกติจะไม่ใช้ฟิล์มกระดาษซับหน้าที่เป็นฟิล์มหรือเป็นกระดาษอยู่แล้วไงแต่คือทดลองดูเออไม่รอดไม่รอดอย่างแรงอ่ะข้อที่สำหรับรองพื้นตัวนี้นะคืออ่ะโอเครองพื้นตัวนี้เป็นรองพื้น medium to full coverage ซึ่งแน่นอนว่าปกปิดดีมากๆแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครเป็นคนที่มีรอยสิวที่ไม่รุนแรงมากหรือว่ามีสิวที่หัวใหญ่มากๆอะไรแบบนี้รองพื้นตัวนี้สามารถที่จะใช้แทนคอนซีลเลอร์ในการทาทับอีกรอบหนึ่งเพื่อที่เป็นคอนซีลเลอร์ในการปกปิดริ้วรอยได้เลยไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลยจ้ะส่วนข้อเสียของรองพื้นตัวนี้โอเคสิ่งแรกเลยคือในเรื่องของ packaging คือ packaging เนี่ยไม่อำนวยความสะอาดในการใช้ของคุณที่จะต้องควักมันขึ้นมาเนาะนี่คือข้อแรกข้อสองนั่นก็คือถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตสมบุกสมบันไม่ได้อยู่ในห้องแอร์เป็นคุณหนูรองพื้นตัวนี้จะไม่เหมาะกับคุณและยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่หน้ามันด้วยก็ต้องขยันที่จะซับหน้าอีกอย่างหนึ่งคือไม่สามารถใช้คู่กับแป้งที่มีความหนามากๆได้ คือถ้าใช้รองพื้นตัวนี้ปุ๊บใช้แป้งที่หนารวมกันปั๊บหน้าเละปึ้งแหกกระเจิงเลยจ้ะเป็นมาแล้ว <laughs> อะไรก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งสำหรับรองพื้นตัวนี้นั่นก็คือรองพื้นตัวนี้เนี่ยที่มีขายในประเทศไทยนะมีเพียงแค่ห้าเฉดสีเท่านั้น ห้าเฉดสีใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะคือเฉดสีส่วนใหญ่ที่เขามีมันจะเป็นเฉดสีที่ขาวเหมาะกับคนที่ผิวขาวเออแล้วก็มี tint ของรองพื้นเนี่ยเป็นชิ้นความเป็นชมพูซึ่งใครที่ผิวเหลืองมากๆแบบเหลืองเหลืองแบบเห็นได้ชัดว่าเหลืองเลยคุณก็อาจจะใช้รองพื้นรุ่นนี้ไม่ได้แบบที่หาซื้อในประเทศนี้คุณอาจจะใช้ไม่ได้แล้วก็คนที่ผิวคล้ำอย่างเราอย่างเงี้ยเป็นคนที่เอ่อ เอ็น ซี สามสิบ แต่อันนี้เราซื้อเบอร์ที่เข้มที่สุดที่มีขายในประเทศไทยมานั่นก็คือเบอร์สามสองศูนย์ Warm Golden ซึ่งเจ้าเบอร์สามสองศูนย์ Warm Golden เนี่ยมันก็จะมีความขาวสำหรับเรานะเราทาแล้วเรารู้สึกว่ามันก็ยังขาวกับหน้าเราอยู่อ่าแล้วก็มีความ tint ที่ความเป็นชมพูอยู่แต่ว่าเราใช้กับรองพื้นที่มี tint ชมพูอยู่บ้างเราก็ไม่เป็นไรโอเคใช้ได้อยู่ตัวนี้เหมาะกับการแต่งหน้าไปทำงานได้ถ้าคุณเป็นคนที่แน่นทำงานอยู่ในห้องแอร์แต่งหน้าไปออกงานสังคมที่อยู่ในห้องแอร์อย่าทาไปรับปริญญา อันนี้ไม่แนะนำเพราะว่ารับปริญญาคุณจะร้อนแล้วเหงื่อจะออกถูกป่ะพอเหงื่อออกปุ๊บรองพื้นตัวนี้ creamy ปั๊บ creamy กับเหงื่อเจอกันปุ๊บหน้าคุณก็จะเป็นคราบไม่สวยงามราคาของรองพื้นตัวนี้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทอันนี้เป็นราคาตามห้างปกติทั่วไปตามเคาน์เตอร์แบบนี้นะจ๊ะ แล้วจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันลากันไปก่อนใครมีอะไรพูดคุยเกี่ยวกับรองพื้นตัวนี้คอมเมนต์กันมาคุยข้างล่างได้นะจ๊ะไปกันแล้วจ้ะบ๊ายบาย